เราทออยู่แล้วแต่ว่ายอดขายน้อยค่ะ ช่วงโควิดลดลงค่ะ
เกิดสถานการณ์โควิดชาวบ้านเกิดผลกระทบการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคมหาวิทยาลัยในฐานะที่เรา position ตัวเองว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่เราก็จะต้องช่วยชุมชนในเรื่องของการยกระดับรายได้ เกิดสถานการณ์โควิดชาวบ้านนะครับเกิดผลกระทบในเรื่องของการกระจายสินค้าที่เขาผลิตเนี่ยไปสู่ผู้บริโภคผลก็คือทำให้ชาวบ้านเนี่ยขาดรายได้ในเมื่อมหาวิทยาลัยก็ยังต้องจัดการเรียนการสอนหรือกิจการอื่นๆในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะนั้นเราก็คิดว่าในฐานะที่เรา position ตัวเองว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่เราก็จะต้อง ช่วยชุมชนในเรื่องของการยกระดับรายได้โดยเฉพาะเศรษฐกิจชุมชนฐานรากที่มีการรวมกันของผู้ประกอบการในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งที่เราจะช่วยเขานะครับในเบื้องต้นก็คือเราจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเขามาใช้ในกิจการของมหาวิทยาลัยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าที่เราใส่การตกแต่งห้องประชุมการตกแต่ง โรงแรมหรือกิจการต่างๆของมหาวิทยาลัย
กลุ่มทอผ้าซอแกเมื่อก่อนอ่ะ เราทออยู่แล้วแต่ว่ายอดขายน้อยค่ะเดือนละ เจ็ดหมื่น ประมาณนี้ค่ะพอเราได้เข้าในโครงการของราชภัฏนครศรีในการใช้ผ้า พื้นถิ่นเนี่ยทำให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ถ้าเคยทอมากก็จะได้มากก็คือถ้าทอยกดอกเนี่ยเราจะจ่ายหลาละเก้าสิบบาทแต่ถ้าทอยกโบราณเนี่ยเราจะจ่ายหลาละพันหรือว่าพันร้อยก็แล้วแต่ความยากให้ บางคนก็จะได้อยู่เดือนหนึ่งค่ะเราจะจ่ายหนึ่งครั้งก็จะได้ประมาณหมื่นหนึ่งก็มีหมื่นห้าก็มีค่ะต่อคนค่ะ กลายเป็นว่า ขายดีติดตลาดบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกตลอดพอมีคนรู้จักแล้วตอนนี้ก็มีคนมาติดต่อซื้อถึงชุมชนเยอะเลยค่ะ